สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้เราจะมาดูเรื่องระบบน้ำมันนะฮะคันนี้ให้เช็ค SCV valve แล้วก็ลงทะเบียนหัวฉีดแล้วก็ดูแรงดันปั๊มเดี๋ยวเราจะเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ
มาดูแรงดันปั๊ม แรงดันสูงอ่ะจิ้มเลย204 320 308 307โอเคพอ ประมาณนี้นะ
หลังจากแรงดันปั๊มปกตินะฮะเราก็มาลงทะเบียนหัวฉีดกันครับ จากที่ตรวจสอบนะฮะคันนี้เบื้องต้นนะฮะ หัวฉีดตรงนะครับเลขหัวฉีดนะฮะแต่ มันสลับกันไม่ตรงสูบนะฮะเราจะทำการสลับให้ลงตรงสูบนะฮะ จัดการให้เรียบร้อยเลยฮะวันนี้ ในการลงทะเบียนหัวฉีดนะฮะทาทาดีเซล140นะฮะจะต้องลงสูบ1342นะฮะ ถ้าเป็น150จะลงอีกอย่างหนึ่งฮะการลงทะเบียนนั้นจะไม่เหมือนกันนะฮะ เวลาสั่ง test มันจะสั่งตามที่กล่องสั่งนะฮะตามนี้เลยบอกไว้ก่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็จัดตาม ลงตามที่ของตัว140ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนที่จะเทสหัวฉีดนะครับ ดูเครื่องจะออกสั่นๆนะ อันนี้เราวอร์มเครื่องจนดันอุณหภูมิได้ที่แล้ว เดี๋ยว ค่อยมาเทสหัวฉีดเราดูเลขหัวฉีดกัน ดูเลขหัวฉีดที่ลงสีเนี่ย ตอนนี้ไล่ลง หมดแล้วนะ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเทสหัวฉีดกัน คือการรีดอากาศออกจากต้นหัวฉีดนะ สังเกตเครื่องเสียงมันจะนิ่ง เสียงเกียร์เงียบลงนะแล้วเครื่องก็จะเดินนิ่งกว่าเดิมหน่อย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อัปเดตลงทะเบียนหัวฉีด
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002